แม่สั่งแล้วค่อยลุกมานะ เข้าใจไหม เสียงป้าเขาทำรถอยู่ข้างล่างลูกมันดังขึ้นมาข้างบน น้องจะแบบว่าหูประสาทสัมผัส ดีมาก อ่านั่งรอนะ รอนะ เสียงจากข้างนอกมัน เข้ามา โอเค เอาตุ๊กตามาตัวหนึ่ง เอาสนุปปี้มา ให้แม่เร็ว เอาสนุปปี้มาให้แม่ เอาป้าขนมอ่ะ เอาสนุปปี้มา เอาสนุปปี้มา สนุปปี้ สนุปปี้ โอ้ย เป็นอะไรกับพี่เสือ อ่ะนั่งลง อ่ะสวัสดีค่ะ อ่ะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งเดี๋ยวหยิบก่อน อืม ค่อยๆ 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 อืม เดี๋ยวแม่ปรับแสงขึ้นไปนิดนึงก่อน โอเค นี่ อ่ะ น้องรอก่อน อ่ะน้องมาทางนี้ดีกว่า มันมืดมา มาทางนี้ อ่ะน้องนั่งลง น้องนั่งลงค่ะ นั่งลงนะ รอนะ รอก่อนนะ นี่ จะให้อีกสองชิ้นนะ อ่ะ โอเค อ่ะ อ่ะน้องรอนะ รอก่อนนะ รอ รอ ยัง รอก่อน รอ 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 รอก่อน รอ รอ รอนะ รอนะ เก่งมาก โอเค อ่ะ ไป พอแล้ว เข้าที่ได้ ไป ไปเลย เชิญเลย ไปอ่ะ เราจะเตรียมลงไปฉี่นะคะ อันนี้คือน้องจะฉี่ก่อนนอนเนาะ อ่ะไป โอ้ยแม่พร้อมแล้วรู้แล้ว ขอพูดหน่อยก็ไม่ได้ โอ้ย อ่ะไปค่ะ เราก็จะลงไปฉี่กันนะคะ อุ้ยลูกบอลพาเพลินเดี๋ยว โอ้ย แม่ล้ม อ่ะรอแม่ด้วย รอแม่ด้วย อ่ะไป ไป ไปเลย เราก็จะฉี่กันประมาณนี้ค่ะ สี่ทุ่มกับห้าทุ่ม ไปดีๆนะ แม่ตามลงไปนะ อ่า มาแล้วค่ะป๊า อ่า มารับป๊าที่รักขึ้นบ้านไปด้วย ยกหางขึ้นหน่อยอย่าเลอะหางอ่ามา
แม่
มานี่ มามาให้เช็ดก่อนนิดนึงเยอะไหม อ่ะ ไปงั้น อ่ะอ่ะปาปางั้นขึ้นไปเช็ดข้างบน
ไปไปอ่ะนี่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  ไป
ไป
ไปไปจะปิดไฟแล้ว
อ่ะปาเขาจะปิดไฟ อ่ามาห้ามแวะปู่นะ ห้ามแวะปู่นะ ไม่เอาเห็นไหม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 ปู่เขาหลับอยู่ไปไปไปขึ้นไปให้แม่เช็ดตูดก่อนเลยไป มานี่แน่แน่แน่ทำไมจะต้องเดินออกนอกเส้นทางไป เออ ไปเลยไปเลย เฮ้ย อ่ะไปค่ะ ค่อยๆเดิน เออ มานี่มานี่นี่ ไป ห้องตัวอยู่ทางนู้น ไม่เอาไปไป ไปมา เชิญเข้าไป เออ ไปเลย ไปยืนตรงไหนให้แม่เช็ดตูดก่อน ยืนตรงนั้นใช่ไหมโอเค น้ำก่อนให้ป้าอาบน้ำก่อนไป ไปให้ป้าอาบน้ำก่อนไป ไปนะป้ามานอนรอตรงไหน อ่ามา
ไปนอนรอก่อนนอนรอป้าก่อนเร็ว
ไปนอนรอก่อนเออขึ้นมารอป้าก่อนเออรู้เรื่องรู้เรื่องเก่งมากไปให้ป้าอาบน้ำป้าก็ไปเลย
ป้าเดินเข้าไปป้าเดินเข้าไป
เออนะ ไปนอนรอเดี๋ยวป้ามา เออเออเออเดี๋ยวป้าออกมา โอ้โหไม่ได้สั่งเลยอ่ะ เดี๋ยวขอแม่เบาเสียงทีวีก่อน โอ้โห โอ้โห ไม่ได้สั่งเลย
สั่งเลย หาแม่ก่อนหอมแม่ก่อน
มาให้แม่หอมก่อน
หอมก่อนให้แม่หอมก่อน
มาให้แม่หอมก่อน อ่ะนี่มานี่ อ่ะไป
หอมแล้วทำไงหอมแล้วทำไง
แม่หอมอีกแม่หอมอีกแม่หอมอีก อ่ะไป ไป
อ่ามารักก่อนรักรักทีนึงรักทีนึง
โอ้ ยทำได้ทุกอย่าง
อย่า
ทำได้ทุกอย่าง
เออ
ขนมอยู่ฝั่งนี้หมดเลยเฮ้ยเฮ้ยจ่อยมันคาบมาจากตรงนู้นไปไว้ตรงนี้หมดเลย เอออีจ่อยเนี่ยอีจ่อยสีมณีเด้งเนี่ย
เห็นด้วยไหม รอ รอก่อน
น้ำลายหยดแล้ว
รอ
แล้วฟังวันนี้เยอะจริงๆเออเยอะทุกวันอะ
รอ สวัสดีน่ารักก่อน
โอ้โห จำได้ทุกอย่าง อ่ะ
ถ่ายใหม่ด้วย
ฮะ
โอ้กินเยอะ